พี่สาวผมสวยนะคะ
เออ พี่สาวก็ผมสวย น้องสาวก็ผมสวย
เอื้อยคะ เอื้อย เอื้อยผมสวยมากเลย
<laughs>
น้องสาวเป็นผมสวยค่ะ
เออ พี่สาวน้องสาวผมสวยหมดเลยคำต่อไปนะคะคำต่อไป เอาให้กรี๊ดเลยนะคะคำต่อไปเอาให้กรี๊ดเลยค่ะคำว่า หอมค่ะ
หอม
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 คำว่าหอมค่ะคำว่าหอม เอาให้กรี๊ดเลยค่ะคำว่าหอมนะ พร้อมในสามสองหนึ่งหอมค่ะ โอ้
แล้วประเด็นคือกลิ่นหรือกลิ่นแพนทีนเลย
หอมจริง
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเพราะเป็นผู้ใช้จริงไง
ใช้จริงนะคะ
ผู้ใช้จริง
ว่าไม่ได้จริงทุกวัน
เออ นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เชื่อม เชื่อม คำว่าเชื่อม